มาค่ะ มื้อนี้เราสิมาตำปลาทูใส่บักใส่บักเขือค่ะ ตอนนี้เราสิคั่วบักพริกค่ะนี่ คั่วบักพริกกับพริกหยวก กระเทียม อืม คั่วไว้ก่อนจ้ะ เราจั่งสิต้ม จั่งสิต้มไอ้ปลาทูกับบักเขือ ใส่เกลือจักหน่อยค่ะ ถ้าผู้ใดบ่สะดวกจี่ไฟแบบอันนั้นก็คั่วคือหนูคั่วนี่เด้อค่ะ คั่วจั่งซี้ก็ได้คือกัน หอมคือกันค่ะ ดีกว่าเราต้มเอา บ่จี่ก็คั่วเลย อืม คั่วจนกว่ามันสิอ่อนสิเหี่ยวเลยค่ะ ใหม่ใหม่จักหน่อยจั่งหอม การจี่ การจี่ จี่โดยการใช้กระทะก็ว่าได้ค่ะ อืม จี่โดยการใช้กระทะ อืม จี่จนไหม้ไหม้ ใหม่ใหม่เลยนะ อืม เมื่อคั่วเสร็จแล้วก็สิเป็นจั่งซี้ค่ะนี่ เดี๋ยวเราจะสิตำ ตอนนี้เราต้มน้ำก่อนค่ะ เราสิต้มปลาทูกับมะเขือ น้ำเดือดแล้วเราสิใส่ปลาแดกเด้อค่ะ ต้มใส่ปลาร้า เอ๊ะ อะไรนะ ใส่ปลาแดกใส่ผงชูรสนิดนึง เพราะว่าน้ำนี้เวลาเราตำเราสิได้ใส่เป็น เขาเอิ้นอิหยัง เป็นน้ำปรุงมันนะคะ น้ำปรุงรสมัน เสร็จแล้วมะเขือเรา นี่คือมะเขือเรา ใส่สักสี่ลูกก็พอ เพราะว่าเรามีพริกหยวกใส่ด้วย นี่ค่ะมะพริกที่เราตำ ที่เราสิตำเราคั่วไว้ว่าหั่น ทูสองตัวเอามา ป่นปลาทูสองตัว มาค่ะบัดนี้เราสิแกะปลาทู แกะปลาทู สองตัว ป่นปลาทูสองตัวค่ะ อันนี้มะพริกค่ะนี่พริกกระเทียมที่เรา คั่วไว้กับพริกหยวก ตำเลยค่ะ พริกหยวกพริกสดกระเทียมค่ะคั่ว แค่สิเป็นป่นปลาทูเลยเป็นป่นพริกลงไป ตำให้ละเอียดเลยค่ะ อ้าวทำไมแกะผ้าเบิดบ่ ต้มมะเขือหั่นเปื่อยอยู่ มะเขือยังบ่เปื่อยอยู่ อืม ใส่บักเขือค่ะ อันนี้ต้มใหม่เด้นี่ อืม พอดีตัวนี้ พอดีเปื่อย สิว่าซุปบักเขือใส่ปลาทูก็ได้ค่ะ ตำปลาทูใส่บักเขือก็ได้ ได้เบิด เอิ้นหยังก็ได้ เพราะว่าความหมายก็คือกันคือเก่า ใส่เบิดเลย ว่าสิใส่แค่ หน่อยเดียว หอม อืม ต้องเบิ่งไกลๆแนมบ่เห็น อันนี้ปลาทู ใส่ปลาทูเลยค่ะ อืมอืม อืม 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 ใส่น้ำปลาจักหน่อยค่ะ ผงนัว อันนี้น้ำปลาแดกเด้อค่ะนี่ ที่เราต้ม เราใส่ได้เลยค่ะนี่ มัก มักแขน มักจงลวง มักจั่งใดใส่เลยค่ะ ใส่ได้เลย ถ้ามันบ่นัวเราจั่งใส่ปลาแดก น้ำปลาแดกอีกเทื่อหนึ่งค่ะ เพราะว่านี่ก็เป็นน้ำต้มปลาแดกอยู่แล้ว อืม อืม สุดยอดอีพ่ออีแม่ อืมเผ็ดบักพริกอันนี้หรือเผ็ดบักพริกอันนี้ อันนี้เนาะบัดนี้ คือเผ็ดแท้ค่ะ อืม หอมที่ใส่เนาะบัดนี้ ยั่ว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  ยั่ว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  ยั่ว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  หัวอันซุมนี้บ่ได้ถิ่มนะคะไว้ให้แมว ใส่หอมก่อน เป็นอันเสร็จ เทใส่จานกินแกล้มผักสดได้เลยค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ตำปลาทูใส่บักเขือ หรือว่าซุปบักเขือใส่ปลาทูค่ะนี่ ผักสดเราค่ะ ผักแกล้ม ค่ะ มาซิมค่ะบัดนี้ มาซิมซิม
เอาทอดหมูเนี่ย
โอ้ อันทอดเนื้อใหม่ๆเจ้าน่ะ ซิมมัน ซุปปลาทูแม่กันนะแซ่บบ่
มันใหม่บอก
แม่นไหม้บักคักเลยล่ะ
เอา
ไหม้ไหมไหม้ไหมไหม้เลยล่ะ
มันใหม่เลยอ่ะ
แซ่บบ่
อืม แบบ อืม
นี่บ่บ่ไหม้
ทอดอาหารใหม่ใหม่
ดำปี๋ๆอยู่ว่าบ่ไหม้
ทอดอาหารใหม่ใหม่เลยอะ
แหย่ เขาเอิ้นว่าหยังดอกกรอบนอกนุ่มในบ่
กินเยอะมากมาก
ซิมจักคำก่อนค่ะ มาแล้วหิวข้าวแล้วคือว่า กินซะก่อนมันสิค่ำ สิมืดแล้ว อืม หอมบักพริกหยวก เขาไหม้ค่ะเนี่ยหนึ่งจะเหมือนสาวเหนียวเหนียว หนึ่งโดนมาโดนมาเรื่องเหนียว เผ็ดอยู่ แสบอยู่ด้วย
มันแบน
ใส่เครื่องหมดแล้วใส่เครื่อง
อืม แล้วก็
ของแกงกินอะไรอ่ะ
ไข่ค่ะ
ไข่ไข่เป็ดเหรอคะ
แล้วก็จิ้ม โอ้โหจิ้มเหมือนไข่เน่าเลย
<laughs> ไข่ลาวา
เพราะเราวันก็เป็นสีนี้
ใช่ไหม
ใช่ ก็ตรงนั้นของน้าเบียร์ อืม
เฮ้ยบรรยากาศหนาวๆค่ะมือ ลม เรื่องมาแล้วเนี่ยไม่ใช่หนาวทำไม
เห็นเมื่อไม่เปิดไฟจนหน้าของแม่หน้าขาวๆอ่ะ
<laughs>
หน้าของแม่ขาวเลย
อืมเหมือนทาครีมใช่ไหม
ใช่
<laughs>
อร่อยอ่ะ
อืม แซ่บ แซ่บแบบจุกๆนะคะนี่ทอดไข่ออกแขนกัน <laughs> คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ละค่ะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย